ครับ สวัสดีครับนักเรียนครับ ก็ เข้าสู่บรรยากาศการเรียนออนไลน์นะครับ ครูจะพยายามกระชับเนื้อหาให้มากที่สุดนะครับ สำหรับเรื่องแรกนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ โน้ตดนตรี นะครับ โน้ตดนตรี ครูต้องบอกก่อนว่า ในหนังสือครับมันแยกกัน สองบท นะครับ ดนตรีไทยอันหนึ่งดนตรีสากลอันหนึ่ง แล้วก็เนื้อหามันก็เยอะมากนะครับ แต่จริงๆแล้วตัวชี้วัดที่เราต้องเรียนมันมันแค่นิดเดียว ครูก็จะรวบเข้ามานะครับ อยู่ในเรื่องเดียว นะ เราจะมาเริ่มกันที่โน้ตดนตรีสากลก่อนนะครับ โน้ตดนตรีสากลเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรนะครับ ความสำคัญของมันก็คือ อ่า เอาไว้ใช้บันทึก บันทึกเพลงที่แต่งครับ โน้ตเพลงเนี่ยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนภาษาเขียน ในภาษาไทยหรือภาษาอื่นๆนะครับ เป็นเหมือนการเขียนครับ ภาษาไทยที่เราพูดออกมาก็ถ้าเปรียบเทียบกับดนตรีก็คือการ การ ร้องหรือเล่นดนตรีออกมา เป็นการ เป็นภาษาพูดนะครับ ส่วนภาษาพูดของดนตรีก็เป็นดนตรีเสียงดนตรี ภาษาเขียนของดนตรีก็คือตัวโน้ตนะครับ ไว้จดบันทึก เพลงต่างๆนะครับ โน้ตดนตรีสากลนะครับ ก็จะมีการบันทึกโน้ตมาแล้วมากกว่า แปดร้อย ปีนะครับ ก็ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ โน้ตดนตรีสากล ซูมเข้ามา ซูมเข้ามานะครับ โน้ตดนตรีสากลนะครับ ก็เมื่อ เมื่อบันทึกลงไปใน ในบรรทัดห้าเส้นนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายอีกที นะครับ ก็ อ่านออกมาแล้วก็จะบรรเลงเป็นบทเพลง นะครับ ขออภัยอ่านเดี๋ยว โอเคนะครับ ก็เป็นตัวอย่างให้ฟังครับ คือเพลงพวกนี้นะครับ ก็จะแต่งมานานแล้วนะครับ แต่งมานานแล้ว บางเพลงก็ มีอายุหลายร้อยปีนะครับ หลายร้อยปี เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงที่อ่าอายุ นานๆให้ฟังหน่อย เก่าๆให้ฟังหน่อย สักระดับสาม สามร้อยปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่านักเรียนจะคุ้นหู นะครับ เพลงนี้ก็แต่งมานานแล้วนะครับ เพลง Für Elise ของ Beethoven นะครับ อ่ะ โอเค เราจะกระชับกันนะครับ มีอะไรก็มาถามเพิ่มเติมกันในห้องได้ ก็ต่อไปก็ มาทำความรู้จักกันก่อนนะครับ ทำความรู้จักกันก่อน อ่า นะครับ ในจออาจจะเห็นไม่เต็มนะครับ ก็โน้ตนะครับ มาดูก่อนว่าลักษณะมันเป็นยังไงนะครับ โน้ตเนี่ยความหมายของตัวโน้ตก็คือนี่นะครับ ตัวนี้โน้ตพวกนี้นะครับ ตัวโน้ตคือ สัญลักษณ์แทนความสั้นยาวของเสียง นะครับ แทนความสั้นยาวของเสียงนะครับ โดยที่ตัวแรกนี่ก็คือตัวกลม ตัวขาว ตัวดำ เขบ็ตหนึ่งชั้น เขบ็ตสองชั้นนะครับผม ก็ ตัวกลมนี่ก็จะมีเสียงยาวที่สุดเลย นะครับ หรือว่าโฮ ภาษาอังกฤษเรียกว่า whole note นะครับ ตัวขาว มีความยาวเป็นครึ่งหนึ่งของ ตัวกลม ความยาวของเสียงครับนะเป็นครึ่งหนึ่งของตัวกลม มันภาษาอังกฤษก็เลยเรียกว่า half note นะครับ half ที่แปลว่าครึ่ง โน้ตตัวดำก็จะมีความยาวเป็นครึ่งหนึ่งของ ตัวขาว ความยาวเสียงเป็นครึ่งหนึ่งของตัวขาวนะครับ เป็นหนึ่งส่วนสี่ของ ตัวกลม มันก็เลยชื่อภาษาอังกฤษว่า quarter note นะครับ ถ้าเป็นหนึ่งชั้นก็จะมีความยาว ของเสียงเนี่ยนะครับ เป็นครึ่งหนึ่งของตัวดำ แล้วก็เป็นหนึ่งส่วนแปด ของตัวกลมนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษมันเลยเรียกว่า eight note นะครับคือแปลว่าแปดนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเขบ็ตสองชั้นก็จะมีความยาวเป็นครึ่งหนึ่งของ ตัวเขบ็ตหนึ่งชั้น แล้วก็มี ความยาวเป็นหนึ่งส่วนสิบแปดหนึ่งส่วนสิบหกขออภัยหนึ่งส่วนสิบหกของตัวกลม ภาษาอังกฤษมันเลยชื่อว่า sixteen note โดยที่นะครับโน้ตตัวโน้ตเนี่ยจะมีสูงสุดถึง เขบ็ตสี่ชั้นนะครับ ต่อมานี่ก็เป็นตัวหยุด ตัวหยุดก็คือ สัญลักษณ์แทนความสั้นยาวของความเงียบ โน้ตนี่แสดงความสั้นยาวของเสียง ตัวหยุดก็แสดงความสั้นยาวของตัวเงียบครับของความเงียบนะครับ ก็หยุดตัวกลม หยุดตัวขาว หยุดตัวดำ หยุดเขบ็ตหนึ่งชั้น หยุดเขบ็ตสองชั้นนะครับ ไปต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นผังให้ดูนะครับ ความยาวนะครับสองตัวสองตัวนี้มันต่อกันถึงจะ ความยาวถึงจะเท่ากับตัวแรกอ่ะอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพเดี๋ยวครูไปที่โปรแกรมเขียนโน้ตนะครับ อ่ะ เรามารู้จักส่วนประกอบต่างๆก่อนนะครับ ห้าเส้นนี้นะครับก็คือบรรทัดห้าเส้นนะครับบรรทัดห้าเส้น โดยที่เราจะนับจากเส้นข้างล่างนะครับ เป็นเส้นที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับนี่คือบรรทัดห้าเส้น นะครับผม ก็ ตรงนี้เส้นนี้ก็คือเรียกว่าเส้นกั้นห้อง นะครับเส้นกั้นห้อง และ และและและ หาแล้วนี่อ่ะไม่มีไม่เป็นไร เส้นแบบนี้นะครับจะเรียกว่าเส้นจบก็คือจบเพลงเป็นสัญลักษณ์ของการจบเพลง คือส่วนประกอบต่างๆเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ครับ สัญลักษณ์นะ ตัวนี้นี่ตัวนี้ ตัวนี้เรียกว่ากุญแจซอน นะครับเป็นกุญแจเสียงหน้าที่บอกว่าเสียงอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ นี่คือกุญแจฟา หน้าที่บอกเสียงอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ อ่ะทีนี้เรากลับมาที่เรื่องของ เรื่องของตัวโน้ตก่อนความสั้นยาวของตัวของของเสียงนะครับ นะ เดี๋ยวคุณจะเล่นให้เล่นให้ดูนะครับ ให้โปรแกรมเล่นให้ดู เสียงเนี่ยมันต้องยาวที่สุดนะครับ ยิ่ง อ่า ไปเรื่อยๆนะครับเสียงมันสั้นลงเรื่อยๆนะครับ ไม่ดังแป๊บนึง ไม่ดังตัวแรก มันเลยจบมันเลยไม่เล่นต่อเดี๋ยวครูลบตรงนี้นิดนึง อ่ายาว หนึ่งสองสามสี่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  อ่านะครับ ก็จะสังเกตได้ว่ายิ่งคาเบตยิ่งสูงนะครับ ยิ่งมีโน้ตเยอะเนี่ยพวกเนี้ยนะครับในห้องเนี่ย มันก็ยิ่งเสียงมันยิ่งสั้นลงนะครับ นี่เสียงนี้ยาวสุด เสียงนี้สั้นสุดนะครับคาเบตสามชั้น โอเคทีนี้ นี่คือเรื่องของตัวโน้ตนะครับต่อไปก็เป็นเรื่องที่ขาดไม่ได้นะครับกุญแจเสียง นะครับกุญแจเสียง นี่คือกุญแจซอนนะครับมีหน้าที่บอกเสียงซอน อ่า ซอนอยู่ตรงไหนอะไรยังไง หัวของกุญแจที่จริงมันจะอยู่เส้นที่สองนะครับ นะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์บอกว่าเส้นที่สองเนี่ยนะครับทั้งเส้นเนี่ยจะเป็นเสียงซอน นี่คือเสียงซอนนะครับ ฟามีเรโด นะครับ เรมีฟาซอน นะครับ นี่คือ บอกเสียงนะครับ ถ้าเราโน้ตมาวางบนบรรทัดห้าเส้นนะครับก็จะบอกระดับ เออบรรทัดห้าเส้นคุณลืมบอกบรรทัดห้าเส้นเนี่ยก็คือบอกระดับของเสียงนะครับ หน้าที่ของมันบอกระดับของเสียง ตัวกลมบอกความยาว บรรทัดห้าเส้นบอกระดับสูงต่ำนะครับ นะครับยิ่งสูงก็ยิ่งเสียงสูงนะครับ อ่านี่คือเสียงโด เร อ่ะโดเรมี นะครับอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถ้า อ่า นี่คือเสียงฟานะครับสัญลักษณ์ง่ายๆนะครับหัวกุญแจฟาอยู่ตรงไหนนะครับ เส้นนั้นก็คือเสียงฟานี่เสียงฟา อันนี้เขาเรียกว่าบรรทัดห้าเส้นคู่นะครับ จะใช้กับการเล่นเปียโนนะครับ จะมีทั้งสองกุญแจนะครับ ผู้เล่นเนี่ยจะต้องอ่าน โน้ตทั้งสองบรรทัดไปพร้อมกันนะครับ โดยที่กุญแจซอนเนี่ยจะเป็นการเล่นมือขวา กุญแจฟาเป็นการเล่นมือซ้ายนะครับ อันนี้คือถ้าเกิดใครเคยเรียนเปียโนมานะครับ ก็จะคุ้นชินกับบรรทัดห้าเส้นคู่แบบนี้นะครับ อ่ะ ถัดไปนะครับ ถัดไป เป็นเรื่องที่นะครับ <coughs> จะทำให้นักเรียน จะทำให้นักเรียน ฟังเพลงได้ เพราะขึ้นนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากร้องเพลง ใครอยากเล่นดนตรีก็จะเล่นดนตรีได้ดีขึ้น ใครเต้น ใครชอบการเต้นก็จะเต้นได้ดีขึ้นนะครับ เป็นเรื่องของอัตราจังหวะนะครับ อัตราจังหวะก็คือ ก็คือ เอ่อ จังหวะเน้นของเพลงนั่นเองนะครับ จังหวะเน้นของเพลง เพลงเนี่ยจังหวะไปเรื่อยๆเนี่ยครับ มันต้องมีจังหวะที่เน้นครับ เช่น นะครับ เป็นต้น <coughs> สัญลักษณ์ของอัตราจังหวะนะครับ ก็ นักเรียนสนใจเฉพาะตัวบนก่อนนะครับ นี่คือสัญลักษณ์ของอัตราจังหวะ อันนี้คืออัตราจังหวะ สี่ สี่ เป็นเพลงส่วนใหญ่ที่นักเรียนฟังนะครับ สี่ สี่ ก็คือหนึ่งห้องมีสี่จังหวะ หนึ่งห้องมีสี่จังหวะ และเน้นจังหวะที่หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เพลง ทั่วไปเลยครับ นักเรียน ฟังกันบ่อยๆนะครับ อัตราจังหวะต่อมานะครับ สาม สี่ นะครับ คือหนึ่งห้องมีสามจังหวะ เน้นจังหวะที่หนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หยุด มันจะให้อารมณ์แบบโยนๆนิดหนึ่งนะครับ โยนๆนิดหนึ่ง หน่วงๆนิดหนึ่งนะครับ ก็ครูยกตัวอย่างเพลงให้ฟังนะครับ ต่อมานะครับ สอง สี่ สอง สี่ สอง สี่ ก็มีสองจังหวะ เน้นจังหวะที่หนึ่งเหมือนกัน นะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ครูลืมพิมพ์ไว้อ่านครู เปิดเลย เพลงนะครับ นักเรียนคุ้นชินเป็นอย่างดีนะครับ
ชาติและเพลงชาติไทยบรรพบุรุษ
หนึ่ง สอง องหนึ่งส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 องนะครับก็ตัวอย่างเพียงเท่านี้นะครับ อ่า ไปต่อครับ ต่อไปหกแปดนะครับหกแปดเป็นจังหวะที่ครูชื่นชอบที่สุดเป็นการส่วนตัวนะครับ ก็มีด้วยกันหกจังหวะในหนึ่งห้องนะครับเน้นจังหวะที่หนึ่งกับจังหวะที่สี่นะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับสี่เน้นเบากว่าหนึ่งนะครับไปฟังเพลงกันเลย ที่ อีกแบบหนึ่งนะครับทั้ง ทั้ง สี่อัตราจังหวะที่ครูยกตัวอย่างมานะครับก็จะมีอารมณ์ของเพลงที่แตกต่างกันทั้งหมดเลยนะครับก็ เพลงครับมันเริ่มอารมณ์มันเริ่มตั้งแต่อัตราจังหวะของเพลงนะครับ นะ ทีนี้ นี่ก็เป็น โน้ตนะครับตำแหน่งของโน้ตในบรรทัดบรรทัดเสียง ต่อไปเป็นโน้ตดนตรีไทยนะครับคร่าวๆนะครับ โน้ตดนตรีไทยในมือเพิ่งเพิ่งมีการ เพิ่งมีการบันทึกโน้ตกันในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับก็ประมาณสักสักสามสิบปีนะครับได้ที่มีการบันทึกโน้ตมานะครับก่อนหน้านี้ไม่มีการบันทึกโน้ตไว้ เพลงเก่าๆก็เลย หายไปหมดนะครับการบันทึกโน้ตดนตรีไทยนะครับก็จะแบ่งเป็นบรรทัดละแปดห้องนะครับ ห้องหนึ่งเนี่ยนะครับมีโน้ตตายตัวก็คือสี่ ตัวนะครับจะแตกต่างกับโน้ตดนตรีสากลนะครับซึ่ง ซึ่ง มีหลายตัวได้ในหนึ่งห้องนะครับแต่ดนตรีไทยนั้น แบ่ง มีแค่ สี่ตัวในหนึ่งห้องนะครับแล้วก็บรรทัดละบรรทัดละแปด แปดห้องนะครับ โดยที่ตัวดอเด็กก็แทนโดนะครับ รอเรือเล มอม้ามี ฟอฟันฟา โซซอนลอลิงลาทฐานทีนะครับก็จะแทนสัญลักษณ์กันอย่างนี้นะครับง่ายๆนะครับนี่ครับ อันนี้คือเป็นการเป็นการเขียนโน้ตดนตรีไทยนะครับ อัตราจังหวะของดนตรีไทยก็จะแบ่งเป็นชั้นนะครับชั้น สี่ชั้นสามชั้นสองชั้นและชั้นเดียวนะครับ ก็จะเรียงจาก ช้าไปเร็วสี่ชั้นจะช้าที่สุดนะครับชั้นเดียวเร็วที่สุด ประมาณนี้ นะครับ โอเคครับจบสำหรับสัปดาห์แรกนะครับมีอะไรให้ครูเพิ่มเติมนะเพราะว่าอันนี้ครูจะพยายามกระชับเนื้อหานะครับมีอะไรเพิ่มเติมก็เราก็มาเจอกันในห้องเรียนนะครับหรือ คอมเมนต์ไว้ ใน Google Classroom นะครับผม มีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใน Google Classroom ได้นะครับเดี๋ยวครูจะพยายามตอบให้หมดทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับ